เป็นผู้ก่อความไม่สงบในสายตาของเจ้าหน้าที่นั้นคือเขาว่ายังไง
แต่ว่าดูลักษณะศพนี้ของวิชานี้ ดูผิดรูปอ่ะดูหน้า
เรื่องของการวิสามัญเนี่ยมันไม่มีความปรารถนาใน เจ้าหน้าที่รัฐเลยนะครับเราต้องการสันติสุขเราไม่ต้องการความรุนแรง
เหตุการณ์ความรุนแรงในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันนี้ครบรอบ สิบแปด ปี เริ่มจากการชุมนุมเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจำนวน หก คนที่ถูกจับกุมตัว โดยมีชาวบ้านในพื้นที่มามุงดูนับพันคน จนทหารต้องทำการปิดล้อมพื้นที่และสลายการชุมนุมมีผู้เสียชีวิต หก ราย และมีการจับกุมผู้ชุมนุมกว่า หนึ่งพัน คน มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปดสิบห้า คน และถูกจับกุมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คน ทำให้รัฐต้องจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตรายละประมาณ เจ็ด ล้านบาท และผู้บาดเจ็บรายละ ห้าแสน บาท
การว่าเออใครจะต้องเข้ามาดูแลอะไรแบบ
อังคณานีละไพจิตรอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
นี้มันจะ ใคร
เปิดเผยถึงความรู้สึกของคนในพื้นที่
เคย ลองถามทางมหาดไทยนะคะถามถามทางท่านปลัดมหาดไทยอะไรแบบนี้รัฐจะให้
ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่รัฐต่อประชาชนในพื้นที่ มันคงไม่สามารถลืมไปจากความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ได้
ถ้ารัฐอยากจะช่วยลูกอยากจะช่วยเมียอยากจะช่วยเด็ก
รวมถึงประเด็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวบ้านในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังคงมีอยู่ เพราะปัจจุบันนี้มีการใช้กำลังปราบปรามมากขึ้น มีการเสียชีวิตปริศนา เป็นการทรมานที่ไม่มีบาดแผลให้เห็นการร้องเรียนในลักษณะนี้ กรรมการสิทธิไม่สามารถตรวจสอบพยานหลักฐานได้ ที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องให้มีการติดกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ในศูนย์ซักถาม แม้ทุกวันนี้ฝ่ายความมั่นคงจะพยายามเก็บ ดี เอ็น เอ เด็กที่เกิดจากกลุ่มเป้าหมายสำคัญในพื้นที่ ซึ่งมันขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนเป็นอย่างมาก เนื่องจากการกระทำในลักษณะนี้จะต้องเป็นประโยชน์กับเด็กสูงสุดเท่านั้นแต่การกระทำแบบนี้นางอังคณามองว่าเป็นการตีตราเด็กตั้งแต่เกิด
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีการร้องเรียนเยอะมากนะคะ เรื่องของการทรมานแบบนี้ การทรมานซึ่งก็ไม่มีบาดแผลให้เห็นนะคะแต่ว่าก็เป็นเป็นการร้องเรียนเช่นให้ให้อยู่ในห้องที่อากาศเย็นจัดนะคะหรือว่า มีการเอาน้ำสาดหน้าหรือว่าเอาถุงดำคลุมหัวอะไรแบบนี้แต่ว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะคะการร้องเรียนแบบนี้กรรมการสิทธิ์เองก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบไม่คือเนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานนะคะคือเราเองก็เคยให้กรรมการสิทธิ์ก็เคยให้ข้อเสนอแนะนะคะต่อหน่วยงานความมั่นคงว่า ก็ควรที่จะมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี นะคะในห้องสอบสวน เพื่อที่ว่าถ้าหากว่ามีกรณีร้องเรียนว่ามีการละเมิดสิทธิ์เนี่ยเราจะได้กลับไปดูว่าเออมันมันมีจริงหรือไม่อะไรแบบนี้คือที่จริงเนี่ยมันมีการพยายามที่จะตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ มานานนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเก็บ ดี เอ็น เอ เด็กเนี่ยก็ก็มีมานานแล้วนะคะโดยที่ จริงๆแล้วเวลาเราไปตรวจสอบเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่จะอ้างว่าประชาชนให้การยอมรับมีการเซ็นยินยอมเพื่อจะให้เก็บนะคะโดยผู้ปกครองเนี่ยเป็นคนเซ็นอนุญาตนะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็ต้องเรียนเลยนะคะว่ามันขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็เรื่องของสิทธิเด็กนะคะเนื่องจากว่าการกระทำทุกอย่างต่อเด็กเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กเท่านั้นการเก็บ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะเพื่อที่จะบอกว่าเด็กเป็นลูกของผู้ก่อความไม่สงบ อันนี้เท่ากับว่าจะเป็นการตีตราเด็กนะคะซึ่งตรงนี้เจ้าหน้าที่ทำไม่ได้